เนาะ
ไม่เสียงเมียกินข้าวแซ่บ
เขาคือว่าเบิดแล้ว
อาหารว่างก็มี
อ้าวไปเอาอะไรมีแล้ว
เลย
กระบวง
อ่าประจำที่จะ
สองมือทิ้งชื่อ
อ่ากินข้าวเด้อทุกคนหนึ่งสองสามมาเด้อกินข้าวเอ้ยบ่ห้องกันจะกี่เลยเอาไหมเอาไหม
โอ๊ย
เอาหนึ่งสองสามมาเด้อกินข้าว
ไปนั่งเบิ่งเยอะ นั่ง
เปิดเปิดกล้องเลยได้เนี่ย
ไปละ
ว่าอย่าง
เราทักทายกล้องนะไม่แต่
ทักทายไปกันมา
แม่นส
เออ
เอออากราบสบายดีทุกคนเนาะอลันเอ็มพีเด้อสองเฮากระถ่ายให้กันเนาะแต่บู้ไปสิลงก่อน
บ่หยอกไปซื้อเราบ่ทันได้สบายบ่ทันได้บ่ทันได้ทะสบายดีมาแต่เพิ่นทักทายสบายดีกันแต่มันก็บ่ทันได้เปิดซ้ำฮะ
แล้วเปิดเจ้า
ตั้งไว้ซื่อๆบ่ทันได้เปิดซ้ำเด้อ
เจ้าว่าเขาบ่เบิ่งยังไม่ได้ไปได้ ตั้งแต่
ตอนจะเสร็จหาเห็นแล้วเปิดเบิ่งแล้วโอ้กินอะไรพิษว่ามันเสร็จหามันกินข้าวแล้วบ่เนี่ยเสร็จหานี่ มายังโอ้มันวางแผนมายังบ่ได้กินนะวางแผนผิดแล้ว
เอฟซีว่าใช้ตูดอีกแล้ว
โอ้ยได้ก็เว้าไปเองแต่เบื้องหลังเขาบ่แม่นแนวนั้น
เออเบื้องหลังเฮาแต่แบบไม่
เฮาเบื้องเขาใช้เบื้องเบื้องหลังก็ได้นี่ เบื้องหน้าใช่เนาะอันนี้เบื้องหลังเบื้องหน้านี่เนาะให้เบื้องเบื้องหลังเด้อ
เออเบื้องหลังก็ปิด
ใช่คือปิ้นให้เบื้องเบื้องหลังก่อนมันเป็นอะไรเอามา
ก็ปิดปิดกล้องเลยบ่ต้องปิด
เอามาเนี่ยเอามาเพื่อหยังโอ้โหบ่แห้งบอกโอ้ยมันปิ้นมันปิ้นก็ได้เลยนี่
จะเราจับขากล้องปิดไปบน
หมอนี่นี่นี่ให้ถ่ายเบิ่งก็ได้มาหยัง
เดี๋ยวมันจะมีสปริง smooth เลย
อ่ากล้องมันก็บ่ชันนะ
อ่า
เขาแนะนำไม่ชื่อ
ลีน มีกระแลต
นี่เนาะทุกคน เอาเอาทีมงานทำมาจัดสถานที่ซอยน้องชายอารันเนาะเพื่อสิเฮ็ดดองเทื่อที่สอง
คนที่สองว้า
<laughs> บ่บ่แม่นก็สิเฮ็ดคือกันเนาะแต่ว่าเฮาเก็บสถานที่นี่เฮาสิอั่นครบจะจัดงานครบรอบอ่าวันแต่งงานของน้องอริตตีบเนาะ
ช่อง
แต่ว่า
เป็นมันเลย
แต่ว่างานของอารันยันสิแม่นปีหน้าอีก
ปีหน้าเดือนสาม
ปีหน้าสองพันสิบสี่ก็ถึกเลย
อืม
กำลังสิเว้าหยอกเว้าถึกอีหลี <laughs> เฮา
คิดว่าเขาชิว่าโห
อืม เฮาเอาอันดินจีสั่งดินจีมาสี่หกพันก้อน เพราะว่าเฮามาเตรียมงานได้สองมื้อเลย ยังบ่แล้วอยู่เนาะมื้อนี้ก็เมื่อมาซ้ำ
เลี้ยงเลี้ยงแท้ๆสองมื้อ
เตรียมงาน
มันมันห่มเด้มันเลยเลี้ยงไว้ มาแล้วบุบบับบุบบับบุบบับแล้ว
บัดเฮ็ดเวียกแท้ๆบัดอากาศร้อนเนาะบัดมื้ออยู่ในล่าอากาศบักเย็นหนึง โอ้ แต่ก็ยังดีทุกคนเนี่ยมันอยู่ใกล้แคมป์น้องน้ำเนี่ยมันยังเย็นนิดนึง
ทำไปห้องแล้วกระโดดลง
อืมไปฮ้อนกระโดดลงเลยกันมา
แล้วก็เฮ็ดต่อ ยกไปใกล้นี่กว่า
มื้องานแท้ได้แม่นมื้อมื้อวันวันจันทร์เนาะวันจันทร์วันคานพุ่นแหละ วันจันทร์เพิ่นสิ นั่งฟังธรรมวันคานแล้วสิแม่น มื้อมื้อกินมื้อกินตอน มื้อตูด
จะสิมาพังอยู่บ่ทำ
จะมาตูดอย่างนี้ สิบ่บ่ได้ฟังธรรมแห่งฟังเทื่อเดียวก็แล้วนะบ่ฟังหลายเทื่อ
อ่าเอ้ย
เฮ็ดคือตัวเองฟังนี่แหละ
สินพังในเฮาเลย
ฟังซื่อๆ
โม้ฟังจื้อพร้อม
โอ้ ย
คักเลยเวลาฟังมันมันเฮ็ดให้เฮาแบบบ่อยากนอกใจเมียหั้นนะ
คันเฮ็ดคันเฮ็ด บ่ บ่ <laughs> ว่าใหม่เด้อฟังธรรมแล้วเฮ็ดเอาไป
เอาฟังธรรมมันเฮ็ดให้เฮาบ่อยากนอกใจเมียเลย
ฟังธรรมแล้วเฮ็ดบ่ให้นอกใจเมีย
เออมันแบบรู้จักบุญคุณโทษเด้
การที่คนหนึ่งที่เข้าธรรมะได้นี่ฟังธรรมมันเป็นคนที่ตัดสุดๆเด้
ตัดหยัง
ตัดกิเลสตัณหาบ่แม่นง่ายเด้จะฟังธรรมอะ
บ่แม่นบ่เกี่ยว ฟังได้ส่ำใดก็เอาเอาแต่ตัวมันดี
ฟังได้ส่ำใดฟังได้บักหลายหนึ่งบ่ปฏิบัติยังได้เดียวนี่เห็นบ่คือไปมื้อนั้นก็ยังคือเก่า
เอาเจ้าได้ได้บ่เป็นเฮาได้
บ่แม่นบ่แม่นดอก
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังได้
อุ้ย
เดี๋ยวมันโยนขี้ซะ
เจ้าจะตัวเถิด
บ่มีหยังนะเฮาเฮาเป็นคนฮักเมียอยู่แล้ว
ว่าคือจะเสือพังได้สำเร็จเอาสำนั้น พังก็มักละลายแต่เฮ็ดมันบ่ได้
เอาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะใครก็บ่ได้จักดี
เออใครแน่โอ้ขนาดอ้ายบ่ได้อ้ายพังเทื่อเดียวก็ยังใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ขี้โม้เลย
อาจจะแต่งกันหาใส่แห้ง
ห้าห้ามันบ่มีคันหา
เศร้ากิน
ถ้าจะฟังอันนี้บ่ได้มีได้คันหา
เศร้ากินลูกกินหมาเศร้าลิ้นแช่พันขาวบ่วนอีกเป็นบ่ลูกก็เศร้าไข่เลยถ้าประมาณไข่หน่อยนึง
<laughs> มีแต่ว่าเรื่องไข่ลูกเพิ่นโอ้ตาย
เอามันเศร้ามันขี้โมกบ่ย่อยเศร้าบัดยากองนึงยังบ่เศร้า
ดื้อยาแต่น้อย
เออธรรมะก็ดีแหละช่วยเฮาทุกคนผู้ใดมักก็ช่วยเฮาดีหน่อยนึง ผู้ใดบ่มักก็ดีหน่อยนึงอะไร
เอา
มาบ่มักก็นี่กัน
จักว่าได้ มักก็ดีบ่มักก็ดี
บ่มักก็ดีว่ากันไม่เท่า
บ่ฮู้ว่า ไปไปเข้าสู่เวียกงานนะปล่อยลายเลย
ไปใช้เนี่ย ไปใช้แหละ
ไปที่
ไหนว่าสิจับภาพให้ได้ยันเจ้าบ่ได้เข้ากล้องนำ เห็นยังก็เห็นยังสัปดาห์สามโมงอ่ะ <laughs> สิสิสิแกงหน่อไม้หักบ่ทันได้จักหน่อไม้ ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว โอ้ฟัง แห้งกระเต็ก ทหารบัดฮอดโมงกินข้าวหิวข้าวแล้วนะ
ระดับมันต่างกัน
โอ้มันจังสิหลาย หรือว่าหมดแฮงเติมก็บ่จัก ตอนนี้งานเฮาก็สำเร็จแล้ว
พี่แล้วบรรทุกนะ
พวกเฮาก็ล้างไม้ล้างมือบัดนี้ สิไปหับสรรอาหารก่อน เฮา เฮาเบิ่งเฮามาเบิ่งอาหารเลทเฮานี่มันสิมันสิแซ่บส่ำใดเฮากินสองโมงในข้าวเที่ยง
ง่ายดูง่ายดู
ขัดซ่ากว่านี้สิกินสี่โมงแลงเลยพอดี
ง่ายดูง่ายดู
มาเบิ่งกันเด้อ
อยากก่อนอยากกินข้าวแซ่บเชียงเมียงนี่
โอ้เพิ่นจัด
หักไม้ หักไม้เชียงเมียง
เพิ่นจัดเต็มเลยจานนี่เนาะ
หักไม้เชียงเมียงกินข้าวแซ่บ
เขาคือว่าเบิดแล้ว
อาหารว่างก็มี
อ้าวไปเอาอะไรเมย์ไปเอาจิ้มมา
ได้อาหารว่ะ
อืมไปกระบวง
อ่านั่งประจำที่จะประจำที่
มีหยังในเมนูจะแนะนำมื้อนี้
เดี๋ยวจะหน่อยสิให้เว้าหน่อย
เมนูจะแนะนำมื้อนี้มีหยังแหน่
แกงหน่อไม้
เข้ามาเลยเข้ามาภายล่างแล้วเข้าเลย
ปิ้งซีนข้าวปุ้นผัก
ซ้อนซ้อนซ้อนเข้า
อ่า
ตำบักหุ่ง อยู่ไทยอยู่ลาวบ่มีได้อัน
เอาฝามาเลย
อันส้มตำอะมีแต่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ยังนะยังบ่เบิดนะเบิดแล้วบ่นี่
กินข้าวแล้วก่อน
ยังอีกหนึ่งนะยังบ่ได้เว้าอยู่นี่นะ
เป๊ปซี่
เออยังอีกนะยังบ่ได้เว้า
ข้าวเหนียว
ยังนะเออยังข้าวเหนียวเว้ย ข้าวเหนียวกับปลาคอ
ปลาคอเจ้าฮะ
มันยังคาอยู่ในคอนี่นะยังบ่เว้าออกมาซื่อ
เออกินข้าวแล้วก่อนว่าออกสื่อบ่ได้ตอนนั้น
เออยันเมียให้ ยันเมียฮู้
เนี่ยอยู่ข้างๆ
บ่บ่ยันเมียฮู้จะสวดกิ๊กไว้ทับหลังแล้วบ่กล้าออกสื่อ
นี่เอามานี่
บอกจะตัวเองเลย
มามามาเฮาจัดโอ้มื้อนี้เฮาอุ่นดองก่อนมื้อนี้ เพราะว่างานเฮาสำเร็จแล้วเด้เพราะว่างานแท้มื้อวันคานพวก มื้อนี้แม่นมื้อบุญเด้เพราะวันคานพวกเฮาสิบ่ได้มาพวกเฮาบัด
เจียวเนาะ
คาภารกิจสิไปซ่อมหบ
เจ้าก็บ่ได้มา
กินตำ
พวกเฮาคาภารกิจซ่อมหบเนี่ย
โอ้สอบ
เฮ้ยคนมาวันมันก็หลาย
บ่ได้ไปถ่ายที่ตอนสอบผม
บ่ถ่ายแล้วบ่จะถ่าย
อาจารย์ว่า
ลูกลูก
ใส่ไปพัก
ตินแต่ว่าจะถ่าย
โอ้
ลืมหมดเวียก
แล้ว
จักสิจับยังมีกล้องตั้งอยู่กะ อืม
หาแนวยากให้ตัวเอง
นั่นแหละ ยังจับเฉยกล้องสั่นก็มี โอ้มันจักแหบคอนั่นมันฮ้อนเนาะ เว้าซะหนึ่งหัวจักหัวไปจ้ะ
จังเลยจะหัวหน้าเจ้า
เอ้โอ้ อันนี้บ่แม่ครัวมื้อนี้ซีมึงดูสิมือเพราะว่าเอาเฮ็ดกินสองมื้อซ้อนแล้วเนี่ยเพิ่นมอบเพิ่นได้มื้อนี้
สวัสดี เอฟ ซี ข่าวอาไทย Channel
ให้เฮ็ดกินเทื่อเดียวก็สองโมงอย่างแล้ว
อันใส่เบ็ดประคอได้กระทือแหลนมือ
จะให้ละช่องลูกเราแป๊บเดียวหนึ่งผ่านนะ
โอ้
ไผ
นุ่มนิ่มมา
โอ้ยผู้หญิงผ่านอยู่แล้ว
นี่นี่แหละพาเพิ่นมานั่งก่อน
ใส่มามาใส่น้องเฮา
ถ่ายคลิป
มาลูกมา
เจเพิ่นเอิ้น เอฟ ซี กินข้าว
พอนางนี้
ซี
เข้ามาลูกมา
มาสิเอิ้นจนเพิ่นเอิ้นแต่ยามเวียกบ่ยามกินกินบ่เอิ้นนี่บ่ได้เด้
ไม่ใช่แหละไปใช้มือ
บ่นั่งไปแล้วก็
มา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 
ถ่ายมาเด้อกินข้าวอะไรก็กิน
เออไม่ได้กินไว้นะ
ใช้เทสเสียงได้ไหม
มาแพ้ทั้งที่ลูกพอ
ห้องเพลงประกอบตอนกินข้าวเพราะ
แรกเราจะกินน้ำชุบเจ้าเราบอก
ได้บ่
มันมีจำกัดได้อันหัวหน้าวงมีจะมีโมงเวลาได้
กินแล้ว
เอาเราได้กิน
พอมื้อแลงหัวหน้าวงสิไปห้องเพลงต่อเชโนเด้
เจ้าหา
อันยังสอง
นี่สุภาพแหละ
เอาไปเรื่อยๆมาไปเรื่อย
บ่มีนะ
แค่
เมื่อหาลูกสาวแล้วบ่
มานั่งได้ไหมเจ้ากะ
เออก็จับคลิป
เดี๋ยวกระบอนเพิ่นเลยซื้อหนาเพิ่นน่ะ
อันนี้บ่
เออ
อืมอยู่ไสก็ได้นั่งแล้วนะ
เดี๋ยวอยู่แคมข้างนะ
ค่อย
จะมากินหอยปะ
ให้ลูกน้องกินกินอิ่มหัวหน้าบ่กินก็ได้
อันนี้เบาแท้
เอาแท้แล้วเนี่ยจะได้ปิดกล้องแล้วก็สินั่งเบิ่งเขาเจ้ากินข้าว
ให้ลูกติ๊บเผานะจกแยกฟ้า
ทำยังไงทำยังไง
เอาขามาทาง ทำคนนี้นะ เท่านี้ไง
มาเด้อมาเด้อสองพาด้วยกัน
มาเด้อมาเด้อเอิ้นมาได้ไหมฮะ
มาแล้วสองคน
ใช่มามา
พอดียังสองคนเนาะ
มากินข้าวมามา
เอาลูก
เรื่องสัญญาณนี้
เฮ็ด
คนละเรื่อง
จะแกะเพียงในมือเพิ่น กินแล้วกินแล้ว
เชียวมาเป็นอะไรก็เอิ้น พร้อมกัน มันจึงมีสีสันไง
ไป ญาติญาติสัมภาษณ์
อันคลิปนี้ผู้สาวแต่สิเบิก
เออเลือกเอาแล้วแล้วยังสิถามสื่อแต่ละคนอยู่เด้
มีแต่ผู้บ่าวเด้แต่ผู้บ่าวเด้เออ เออ เนี่ยไปแบบ
เลย
ผู้สาวเบิกแล้วก็โอ้ผู้น่ะโอ้ผู้นี่แหละ
จบนี่
เยอะ
อีกแล้วจ้าง
ตายแล้ว
เด็กคุณอามานี่นะลูก
บ้างเหรอ
มาชนนี่
อืมได้หัวโต๊ะพะชินัง
ป้าเจ้า
หัวหน้ายังอยู่
เออคิดว่าเราจะว่าสินัง
ในประจานข่าวเรา โอ้เราบ่ดังเราสินั่งนำคือเจ้าเราบ่ดังพี่มาพี่ลูก
ถึงว่าสิมั้ง
เราสิไปนั่ง
ถ้าถึงมาสิกับมาเลย
นะพวกเราเอามานั่งน้ำเขา
อ้าวมาได้แม่นะเออหมู่ของตัวเองไปไปพูด
คันเรือแล้วมานั่งพี่เด้อ
ให้ให้ผู้เสือแดงทำเรือ
มามาเออ เอฟ ซี กินข้าว
ไม่ได้มา
ว่าคืออีกอะ
โอ้ยได้ก่อนเปิดคลิปก่อนตี
มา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 ไวๆอู้ ยังว่าอยู่
พออีใบเฟิร์น
บริสัมภาษณ์อยากให้มาเอิญ เอฟ ซี กินข้าวนำกัน มันมีซีซันหนะ
จับกล้องให้
เงียบอุคลุกอยู่เฮาเนี่ยสิกลับ
เอาจะให้จับ
นั่งนี่
ใครเน็ตตอนกินข้าวกับถ่ายให้เขากล้องคะแนนไปถ่ายตอนเฮ็ดเวียก
เอา
ขนาดเขาว่าตู้
เออ เดี๋ยวเขาเช็ดไปเลยเด้อเลื่อนมานี่แหละครับเอิญเด้อมาเด้อกินข้าวพร้อมกัน เอ
เฮ้ย
อ
เห็นเรียกเมื่อยยังไม่เอ้ยกินข้าว
แซ่บเลยเอานั่งได้ไหมเจ้ากะ ยังลุกอยู่
ผมว่า เอามือกล้องคือกันได้นี่
เบื้องหลังมาเบื้องหน้าเนาะมีเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลัง
นี่
มุมเดียวกันอีกนะ
บัดบุกพูดมือไทยมือไทยทำกันได้
อืมก็ผีบ้าสองมือกัน
มาเด้อเด้อ
ญาติกัน
ถึงกันละ
สองมือถิ่นซื่อ
อ่ากินข้าวเด้อทุกคนหนึ่งสองสามมาเด้อกินข้าวเอ้ยบ่พร้อมกันจักดีเลยเอาไหมเอาไหม
โอ๊ย
เอาหนึ่งสองสามมาเด้อกินข้าว
ขนาดสวนสนามเขาก็ยังซ้อมก่อนมันบ่ได้ซ้อม
บ่ได้ซ้อม
มันก็บ่เข้าแล้ว
เอาจากหัวสามัคคีกันแท้บ่
เอาก็ต้องซ้อมก่อนระดับเดือนหนึ่ง
อ่าลงมือเลยลงมือเลย
ซ้อมเดือนหนึ่งบ่ได้จะเข้ากัน
อันบ่ได้กินข้าวเนี่ย
เออ
โอ้โหตายเลย
ต้องเฮ็ดบุคลิกเดี๋ยวได้เลย
เอออาจารย์เลยอาจารย์เลย เอาสินั่งสิ
จับกล้องอดเอาเลย
อันนี้จะเออได้ไหม คุณเดียวโคโล
เกลียดอะไร ยังมูวี มันถึก ไปนั่งเบิ่งเยอะ นั่งเบิ่งหมูเป็น
สั่งหมูบ่บ่
นั่งก็มานั่งเป็นแล้ว
เขาแห้ง
งัวหรือหมู
เอามาแล้วกัน
ถ้าเขาเป็นแห่งเจ้าได้
แบ่งเป็นเพชรกับป้านางหมกเพชรเครื่องทุ่งย่างเอาเป็นมดจักใส่หมักโดดจักตำ หมกเพชรอ่อน
มันยกขาสูงถึงเนาะ
สำนักงานไง
เขาจะบ่ห้อยขึ้นบนพลัง
มันจังแบบจังหวะใหม่ดิ
เอาโดน
บ่มีโดนบ่เอาตัวนี้ก่อน
โดน
หลังจากที่เราหับประทานอาหารแล้วเราก็สิมา กาเกมเครื่องเสียงต่อ แล้วก็ทดลองเสียงหนังห้องก็จักบาทหนึ่ง แอมกับไม้จักใช้ได้หรือบ่ อ่ะทอดอันนี้แล้วออกกับไพ่เพลงกระดับเลยบ่
เอาตู้ปิดไว้
เห็นว่ามันจับภาพนี่คืองานแล้วนี่ เห็นบ่มันเข้าเป้าเลยนี่ โอ้ปูดิจีเพิ่มอีก บ่บ่ได้หัวจากลำดอก มันก็มีครบเบิดสามอัน มันเบาๆหนึ่งนะหามมันเลย นี่สีส้มใกล้ๆนี่ก็บ่ลง สีส้มใกล้ๆนี่เด้ เอาสีส้มนี่ลงมาใกล้ๆนี่ สิขี่เบิดสามก็เอาลงเบิดสามแล้วแหละ
ไอ้มานี่ก่อนเดี๋ยวก่อน
มันบ่ได้หนักปานใด สีเหลืองก็เอาลงก็สิขี่
เวียงเวียงว่า จันเวียงจัน เวียงจันทร์เวียง
อ้าวเอาเฮือกเอาเฮือกขึ้นแล้วแสดงมาแล้วแล้วเนาะจบแล้ว แสดงว่าบุ้ยบุ้ยไผขี่เป็น
เป็นแล้วเขาเริ่มเป็นแล้วเขา
จะได้จะได้เปลี่ยนเครื่องก่อน
บุญบักเพิ่งนี่แล้ว
คันสีขาวมันมันเพแล้ว
จะได้เปลี่ยนเครื่องก่อน
คันสีขาวได้มันเพกับเบาได้ได้เฮือนมาใส่ ได้นำ เอาได้มันเพ
ที่เมื่อไรได้อยู่
อาลานว่าได้มันเพเอาได้นำมาเพื่อนมาใส่
ลองแล้วมาล่ะ
นำมาได้ พวกคันขี่มันเข้ากับญาติกันขี่นั่นแหละคันนี้
เด้แล้วแต่ว่ามันบ่ไปซับแถว
เออ มอสีเขียวจะเปลืองกว่ามอสีผ้าจะเปลืองกว่าสีขาวน้ำมัน เขาเขาขี่บ่ได้
กินสองที่ป่ะเนี่ย
แต่บ่แห้งเด้
คันเราขี่เจ้าอย่างญาติคันไอ้ขี่เจ้าเบิ่งเจ้าให้บ่กล้าขี่เลยคันนี้
ลมไปแต่ตออก
อารมณ์จะออกพี่ชมก็
โดดชนลม
โอ้ ขี่บ่กล้าขี่ซ้ำ คันไอ้ขี่เบิ่งอยู่เจ้าให้บ่กล้าขี่เลย ล่มแต่ตอนไปพี่ บ่กล้าขี่แล้วเจ้ามันล่มมันขี่ยาก โอ้ค่ำแล้วมาบัดนี้สิได้กลับป้าก่อนได้อบัดนี้ป้าน้องชายอารัน ปิดแล้วอ่ะก็ปิดแล้วสิปิดอันนี้สิออกเมื่อก่อนนี่
เอ้
ปิดก่อนเด้อ
กินสีดาดก่อน
เมื่อก่อนบัดนี้ฮะสินดาได้เคยกินแล้ว กินเบียร์ก็พอแล้ว บ่ว่าหลายบ่ห่างเนาะพบกันในคลิปต่อไปเนาะ พบปลากันเด้อ
จะเป็นแล้ว
อ่าบ๊ายบาย
เคยกินด้วยกันจะเป็น